นิทานเรื่องคนขายสุนัข มีร้านค้าแห่งหนึ่ง ติดประกาศขายลูกสุนัขเจ็ดตัว เมื่อรู้ข่าวก็มีเด็กๆแวะเวียนเข้ามาเล่นมาชมลูกสุนัขทุกวัน แต่ก็ยังไม่มีใครตกลงใจซื้อ เพราะเป็นสุนัขพันธุ์ดี มีราคาค่อนข้างแพง วันหนึ่งขณะที่เจ้าของร้านกำลังยุ่งอยู่กับการขายของอื่นๆให้แก่ลูกค้าในร้าน เด็กชายหน้าตาน่าเอ็นดูคนหนึ่ง ก็มากระตุกชายเสื้อเขา เขาก้มลงมองและถามว่ามีอะไรให้ช่วยหรือไม่ เพื่อนของผมบอกว่าที่ร้านของคุณอาจมีลูกหมาขาย ผมอยากเลี้ยงลูกหมาสักตัว พ่อแม่ก็อนุญาตแล้ว ผมขอดูลูกหมาของคุณอาหน่อยได้ไหมครับ เด็กบอกอย่างสุภาพ อ๋อ ได้สิหนู พวกมันกำลังนอนเล่นอยู่หลังร้านน่ะ เจ้าของร้านกล่าวอย่างยินดี แล้วผิวปากเรียกสุนัขทั้งเจ็ดออกมา เด็กชายยิ้มร่าเมื่อเห็นลูกสุนัขวิ่งตุ้ยนุ้ยออกมาทีละตัว เขานับ แต่ก็มีแค่หกตัวเท่านั้น ไหนว่ามีเจ็ดตัวมีคนซื้อไปตัวหนึ่งแล้วหรือครับ เด็กชายถาม เจ้าของร้านตอบว่า อ๋อ เปล่าหรอกหนูยังไม่มีใครซื้อไปเลยสักตัว เพียงแต่ตัวสุดท้ายขาหลังเขาไม่ดี มันก็เลยต้องคลานออกมา วิ่งมาพร้อมกับพี่ๆของมันไม่ได้ สิ้นคำเจ้าของร้าน ลูกสุนัขตัวที่เจ็ดก็คลานออกมา ขาหลังทั้งคู่ของมันลีบเหลือนิดเดียว มันต้องใช้ขาหน้า ลูกสุนัขมองมาทางเด็กชาย แล้วครางเงี้ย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 เห็นได้ชัดว่ามันพยายามคลานมาหาเขา หางของมันกระดิกดุกดิกดุกดิกอยู่ตลอดเวลา มันคลานเข้าไปเลียรองเท้าของเด็กชาย ท่าทางจะชอบเขามาก เด็กชายหัวเราะและอุ้มมันขึ้นมา ก่อนจะถามเจ้าของร้านว่า หมาตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ ปกติอาบอกขายอยู่ตัวละ สองพัน บาทนะ เจ้าของร้านตอบ เด็กชายนิ่งอึ้งไปก่อนจะล้วงกระเป๋าหยิบเงินออกมานับ เขามีเงินเพียง สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น ผมมีเงินไม่พอซื้อหมาตัวนี้ เด็กชายพึมพำอย่างเศร้าใจ เจ้าของร้านรีบบอกทันทีว่า โอ้ หนู ถ้าหนูอยากได้หมาตัวนี้ เอาไปเถอะ ไม่ต้องจ่ายเงินหรอก อายกให้หนูฟรีๆไปเลย เด็กชายฟังเจ้าของร้านแล้วชะงักไป ก่อนจะถามกลับไปอย่างไม่พอใจว่า ทำไมครับ ทำไมถึงบอกว่าไม่ต้องจ่ายเงิน ถ้าจะซื้อหมาตัวนี้ ก็อย่างที่หนูเห็นอย่างไรล่ะ ลูกหมาตัวนี้ มันติดมาพร้อมๆพี่ๆน้องๆของมัน และอาก็ไม่คิดว่าจะขายมันอยู่แล้ว เพราะมันพิการวิ่งไม่ได้ กระโดดก็ไม่ได้ ความจริงอาไม่อยากให้หนูได้ของมีตำหนิอย่างนี้ไปนะ ลองดูตัวอื่นดีไหม เด็กชายเม้มปากแน่นก่อนจะพูดว่า คุณอาดูอะไรนี่สิครับ ว่าแล้วเขาก็ดึงขากางเกงทั้งสองข้างขึ้น เจ้าของร้านถึงได้เห็นว่า ขาของเด็กชายคนนี้ลีบเช่นเดียวกับขาหลังของลูกสุนัข แต่ที่ทำให้เขายืนอยู่ได้ ก็เพราะมีขาเทียมช่วยพยุงเอาไว้ คุณอาครับ ขาของผมก็ลีบ ใช้การอะไรไม่ได้เหมือนกัน ผมเดินช้ากว่าเพื่อนคนอื่นๆ วิ่งก็ไม่ได้ กระโดดก็ไม่ได้ อย่างนี้ผมก็เป็นคนไร้คุณค่าหรือเปล่าครับ เจ้าของร้านนิ่งอึ้งไป ความรู้สึกผิดปราดเข้าสู่หัวใจของเขา เด็กชายปล่อยขากางเกงลงแล้วก็พูดต่อว่า ผมจะซื้อสุนัขตัวนี้ในราคา สองพัน บาทเท่ากับลูกหมาตัวอื่นๆ แต่ว่าผมมีเงินไม่พอ ถ้าผมจะอ้อนวอนคุณอา ขอผ่อนราคาของลูกหมาตัวนี้ เดือนละหนึ่งร้อยบาททุกเดือน จนครบ สองพัน บาท คุณอาจะว่าอย่างไรครับ เจ้าของร้านน้ำตาไหลริน ทรุดตัวลงตรงหน้าเด็กชายและกอดเขาไว้ด้วยความประทับใจ พลางกล่าวขอโทษขอโพยในสิ่งที่ตนได้ทำผิดพลาดไป เขาบอกว่าไม่ขัดข้องที่จะให้เด็กชายผ่อนค่าตัวของลูกสุนัขตัวนี้ และกล่าวว่าถ้าสุนัขทุกตัวมีเจ้านายที่จิตใจดีอย่างเด็กชาย พวกมันก็คงใช้ชีวิตเป็นสุขอย่างมาก นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าตัดสินคุณค่าสิ่งใดๆเพียงจากรูปลักษณ์ภายนอก